คิดบ่ออกบอกบ่ถืก คิดบ่ออกบอกบ่ถืก กินเฝอยายบัว พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าสาว เป็นยังไงแม่ค้า
แม่ค้า
ขายดิบขายดีไหม ปวดเกล้าเมาหัว
แม่ค้า
เจ้ากะปวด ข้อยกะปวด เรื่องพ่อค้าหมูเลื่อนอีหลีแหละ เมื่อย ว่าแล้วว่าสองมื้อ ว่าสิมามื้อนี้ เพิ่นว่ามื้อวันเสาร์อีกแล้ว
มันเป็นอะไรเนาะ หมูเขาเจ้า
ห่วย ว่ามาเอาบ่ต้องให้ปังมื้อนี้นะ
เขามันหลายเลยหมู
ก็บ่ฮู้สิกินหยัง พี่น้องก็มากินเฝอ
จ้ะ
ยายบัว แล้วก็สิไปบ้านตุ้ยๆ ไปขุดจิหล่อทอดกินกับตำหุ่งซุมแซวกันกับหมู่คู่ อยู่บ้านตุ้ยๆ พู้นแหละ เอาแต่จิหล่อแม่ไข่จ้ะ ตัวผู้บ่เอามื้อนี้
นั่นแหละ
นางกำลังไปเก็บอันบักถั่วพูอยู่
จ้ะ จ้ะ
ขอบักถั่วพูเอ้ยบัวไปกินกับส้มตำกัน
แม่น เก็บไปกินอยู่พุ่นแล้ว ของหลายคนพุ่น
พระเจ้าเพิ่นน่ะปลูกบ่ได้กินดอก เพิ่นบ่ปลูกเพิ่นบ่กิน <laughs> เพิ่นปลูกไว้ให้ลีโอกิน <laughs> แน่ผู้ ป๊าด
กินเบิ่งแน่ สมังงามเนี่ย เนาะ มันหวานแฮงได้
มันดกดกอีหลีได้ผู้ มันมีสองข้างสามข้าง ลืมบอกให้ยายนี่ถามยายโนน สาวันถามว่าอยากเอาเป็ดบ่ เพราะว่าถามเอื้อยรุ่นตั้งแต่พุ้น ปืดเอาทางในมันน่ะ เด้ พี่หมากใหญ่น่ะ กินได้อยู่ปะจักนะ คือว่ามันแก่เลย
นี่แหละกำลังแซ่บรุ่น
ผู้ รุ่นเฒ่าๆ นะ
พี่ตุ้ยกินเป็นอยู่บ่หมาก
เป็นบ่ได้ผู้เธอหมากมันใหญ่นะผู้ทั้งลุ่มนะ ลุ่มๆ พุ้น หมากใหญ่เลย โอ้ยเนาะ ยำย่างอยู่ เทิงหัวเธอน่ะ เทิงหัวเธอนั่น นี่สองหมาก แนมเขา ปุ้ย ผู้ทั้งเทิงนั่นกันนี่
คือหลายแท้
พี่เฮ้ย หมากใหญ่มันอยู่พี่นะ พี่มาอีกสิ
ตัวกับบ่กินบ่บ่อย
นั่นว่าไงทั้งเทิงพวกหมอบักลง นี่เนาะ
นี่ไง ไว้นี่
กูไปเอาหมากพุ่น ไปเอาหมากพุ่นแล้วก็พอ เอาแต่หมากที่มันแก่ๆ หมากน้อยมันไว้มันใหญ่
เอาไว้มื้อหน้าจะมาชวน
ไปขุดก็หาขุดแถวป่าเอา มันจังบ่ฮ้อน พอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวจะกินไม่หมด
เอาไว้ เอาไว้มากิน เอาไว้มากิน
กินเฝอกันพี่น้องเอ้ย จังไป เพราะเอื้อก็โทรมาว่าไปทางใดว่าซั่น ไปพุ่นละค่ะ ไปซุ่มแซวกันอยู่บ้านตุ้ยๆ พุ่นแหละ เนี่ย ได้ของอร่อยไปกินกับส้มตำ
ก็หลายๆ เด้อ โอ้ ใบมันติดไว้อยู่เทิง
ก็งอนกันแล้วบ่
มาจ้าพี่น้อง
ฮ้อนเด้
จะบ่มาอุดหนุนเฟอเราก่อนบ่ เฟอเราแซ่บได้
เบื่ออันพ้นบ่เบิดจักเทื่อนี่นะเอาอยู่นั่นนี่แหละอันฮอดเช้าแล้วก็มาอีกแล้วนี่นะ
โอ้ยอีหลีได้ เอากินเอา
เอา นี่แหละอาหารเช้าพี่น้องเอ้ยจักสิกินหยัง ก็เฟอคิดบ่ออกบอกบ่ถือกินเฟอ
จัก ปะพวกกันยังพัดหมี่มื้อเช้านี่เด้
ใช่เลย
กินผัดหมี่
อ่ะผัดหมี่ไวๆเอาอะไรคะคุณพี่
นี่จ้ะ กระโปรง จะใส่แต่กะปิ
กะปิบอก
ปลาโลด ปลาโลดเจ้าเอาบ่ม่วนนะ เขาบ่เอาเพราะว่าผมมีมองใส่
นักลบ
นักโลดเพราะว่าโอ้
มาสิ
ย
โอ้ยบักเวียดบักใต้ลอน
ว่า
พี่น้องเอ้ยเวียดก็บ่เอากระเทยเฒ่าบ่มีคุณค่าลีหลอ
เออคอยใส่ลูกชิ้นพิษถ้วย
ได้กินเอ็นมื้อนี้
อ่า
ใส่บักทั่วดินกับพี่ถ้วยบ่จัก
แซ่บเลย
โอ้ย
ใส่
แม่ค่ะปวดหัวจ้า
ตักตักตัก ไม่กล้าปวดหัวตักออกไหม ขอโทษพี่น้องเนี่ยป้าปัวเบอร์ไปเบิดอะไรเดี๋ยวนี้
อันผู้บ่กินนะให้คนให้ผู้บ่กินเบิดทั้งลูกชิ้น
แม่
ทั้งทั่ว
แม่มื้อนี้แม่กล้าปวดหัวแม่กล้าใส่ผิดใส่ถูก
เออใช่ อันหู้อยู่ได้ว่าบ่กินอีหยังน่ะว่าสิบ่ใส่ให้แห้งใส่
ข้อยก็ลืมบอกมื้อนี้นะพี่น้อง
เออ บ่ป้าหู้อยู่เด้
ใช่เลย เอ้ยเอามาให้กันเลยดู
ก็คิดว่าอยู่อาริโอบ่กินทั่วบ่กินลูกชิ้น
เห็นเลย เอาอีหยัง
ค่ะพริกไทย
อันนั้น
บ้ากันได้จ้านะบ้าให้อาชีนะมาพี่บ่ น่าคือว่าจะมาพี่
บอกว่ามาเล่นตอนแรก
เลยบอกไม่เลย
ยังบ่ทันบอกนางซั้นใด ว่าสิไปพู้นน่ะ
อันใด
บ่ผู้หนึ่งก็บอกหมู่มาเล่นพี้ผู้หนึ่งก็บอกผู้หนึ่งก็สิไปพู้นนั่นน่ะ
อ๋อ หอมเลย
จิหล่อมันออกหลายอีหลีเด้อเอื้อยเดี๋ยวนี้นะ จิหล่อน่ะ
แม่น หากฝนตกมันเห็นกุยมันสิบ่ เห็นคือเก่าเนาะ
เอ๊ะจะพูดจะผี
มื้อนั้นน่ะเบิ่งแถวแคมทางบ้านตุ้ยๆซะมาหลายข้อยก็เลยมาคิด
โล อยู่ในสาย
ส่วนบ่มากันสักมื้อฝนอยู่
เออบ่ต้องมาสิไปพ้นหยังวะ
ทางพู้นน่ะหลายอีหลีกล้วยจิโปมน่ะ
สิไป
เป็นแปนเป็นแปนเด้อเอื้อย
ชู้คุดจีรอแม่ไข่ยังว่าเพราะว่าหมูเขายังบ่มาเอา ตะกี้เธอว่าสิมาพี่แม่นบ่
เออว่าสิไปบ้านโน้นน้ำแพงแล้วเราจะไปหาเจ้า
อ๋อมาเห็นยังบ่ต้องน้ำแข็ง
ไปอัน กินโฟก็ไปแขก
เฟอยังอยู่บ่ต้องน้ำแข็ง
เปิดห้างใหม่เราจะไปกินเพอวะ
นี่สิได้ไปบ่สักขนาดน่ะ มาพี่ซะ หาตกหาตำกินก็ได้บัด
เออ
โอเค
ไปพุ่นแล้วจ้ะ
ไปกินเฟอบ้านโนนน้ำแข็ง
เลยไปหาละ
กระทั่งแว่หม่องกกบกเขาตัดนั่นแหละ กระทั่งไปบันดุง
ว่าแต่อยากไป
สรุปแล้วบ่ได้ไป
นางสิไปรีวิวเฟอให้เขา นางสิไปรีวิว
เขาคือตอนแรกนี่เขาเยี่ยมลูกจะมาเอาหมูมาทำ
บ้านตัวนั้นมันบ้านส่งอยู่แล้ว คันเปิดกันมันกันนั่นอยู่แล้วเนาะ
บ้านบ่าวซ้อนน่ะ
บ้านน้อยเขา
ใช่กัน
ก่อนสิฮอดบ้านบ่าวซ้อนน่ะบ่
ก็บ้านนั้นของหาอยู่บ้านหาอยู่
เอา
เหยียบที่ตกเข้ามาเลย
อันนี้มันดีแต่ว่ามันมีทางผ่านเด้
มันกันหลายบ้านเนาะ
มาแล้วเว้ยไอติมนะ
อันนั้นกับบ้านดุงกับเนาะ
บ่ดอก เสี่ยงแล้วเปิดแล้ว
ตัวไหน
แต่คนในบ้านนะ
ไหน
โอ้ มันบ่แม่นถนนแบบ
บ้านน้อยแบบบ้านข่อยนี่
บัดฮ้านนี่มันผัดถนนเนาะ คนผ่านตลอดเด้ รถแล่น
เลยเอาไว้
มาพริกแกงขนาด
อ้าว อันนี้
บางเทื่อนี่คนขี่รถผ่านบางเทื่อเขาก็บ่ฮู้ได้ว่าร้านเฟอก็มีได้ มันเพราะว่าฮ้านเอื้อนเอ้ยบัวนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดป้ายเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดป้ายข้างหน้าหน้าฮ้านว่าขายเฟอ เพิ่น
เอาแนว เอาแนวไม่ใหญ่ว่ามามื้อน่ะว่าสิสั่งมาให้เนาะ ก็จื้อติเฮ้ย สั่งมาอีหลีเออ
โอ๊ย มาพี่แล้วบ่ล่ะ โอ๊ย
นั่นแหละคันกัดเลย โดนน้ำใส่ บ่ได้น้องแล้วบ่เงินน่ะ ไปนะครับ ขี่ดีๆเด้อรถน่ะเด้อ ใครแน่รถไฟฟ้าบัดนี้ ใครบ่รถจักรแน่
แต่ก่อนขี่รถจักร
โอ้ย ซาเล้งอีกต่างหาก มื้อนั้นน้องตกมันสิว่า
โอ้ ซาเล้งก็เป็น
น้องเพิ่นยืนมาแล้วก็ออกแต่นี่ก็ได้นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ
น้อยๆนะครับ ซาเล้ง
น้องละซักกระเทียม
โอ้ย
น้องตกซาเล้ง
เออ ซักกระเทียมไป ดมไป
ออกบ่ขาพอยังบ่
บ่ บ่จัก
โอ้
โอ้ แม่เฒ่าทั้งนี้ที่ขา
โอ้ย เมื่อยรถคันสะเออล่ะ
มันก็ง่ายเก่งๆ แล่นไปอุ้มเอาน้องมาล้างน้ำ ก็พ่อแม่ทุบไปซ้ายเลย กระทืบเขา ดีแต่บ่รถบ่เหยียบน้อง
หัวซักลงจากเครื่อง ซักลงแห้งเลยนะ
เอาเนาะ
ข่อยยังขับซาเล้งบ่เป็น บ่ว่าดี
ก็จักแฮงบ่แฮง ก็จนว่าด้องออกจากซาเล้งนั่นแหละเฮ้ย มาหาเบอร์โทรแม่มันก็บ่เห็น ว่าสิโทรหาแม่มัน ขึ้นไปสักพักแม่ใหญ่ที่ริวลงมา
เออ แต่บอกจะ
โอ้ย จะบ้านะ บ่ได้พังเฮาอยู่มาถามเฮานะ เออ
พุ่งแล้วแหละ
ก็บ่พังเฮาจำนะว่าเฮาเว้าหยังให้ฟัง หลานข่อยเป็นอีหยัง หลานข่อยเป็นอีหยังมา
เพิ่นว่านะ
เอาห้องมันเปียกมันย้อนเมื่อเฮ้ย
เพิ่นหมู่ว่าเพิ่นบ่ฟัง
เออ ในหนามันนึงมันก็ แล้วมันกระบาดแน่ แล้วมันซักลงจากซาเล้งให้เนาะ
หมู่บอกว่าตกรถยังบ่เชื่อหมู่ ยังบ่ฟังหมู่
คันลาวอันสิกินอิหยังน่ะ ลาวก็ถาม จี้ๆ ใส่หยังแหน่ ใส่หยังแหน่ หักอยาก
หักอยาก
คันว่าขะลำ หักถาม ขะลำเด้ คันว่าอันนั้นก็ใส่บ่ได้ ก็กินบ่ได้ อันนั้นก็กินบ่ได้
เป็นมันหยัง ถ้าเป็นวัณโรค ขะลำ คันกระเพาะ
เราตายขึ้นเทื่อนึง
เออ
ก็มันตายแล้ว กี่อ่องแลนลัดทงตั้งแต่บ้านนากุแตะ
แม่ใหญ่ที่ย้านกล้องบ่ย้านล่ะ มื้อนั้นเจอในตลาด บ่ได้ย้าน บ่ได้หลบแล้ว
ข่อยนี่บอก นี่มาอยู่ในวังมือ
แม่นบ่
เขานั่น เออ ไผเพิ่นว่า ไผอะไรถ่ายกูมื้อนั้น ติดใจได้ปะจีเลยเดินนั่นเห็นพอเด้
โอ้ เพิ่นว่าไผไล่ถ่ายกู
เอากะเจสี อู้ กูบ่จักว่ามัน กูบ่จื้อฉันกูกระด้ามันนะ เพิ่นว่า หลายเด้ว่า เออ กูบ่จักว่ามัน เพิ่นว่า มัวแต่หนีเฮ้ยว่า สิจักบ่สิเห็นว่าไผเป็นไผ
เพราะมีเจอ
เอาอยู่อันนี้ยังจะน่าจะได้อยู่ในตลาดนะ
ข้อยเว้า ข้อยว่า เจ้าสิย้านสิลบเฮ็ดอีหยัง มันบ่ได้เสียหายอีหยัง ข้อยว่า
มันเจ็บมันปวดบ่มื้อน่ะ ข้อยก็ถามเพิ่น เป็นจั่งใดนี่ เขาถ่ายอยู่เจ็บบ่ อันนี้แหละเขาถ่ายเลยคือลบลูกระเบิดดีว่ะ เขาให้กับพะโล้เพิ่น
มื้อน่ะหมุนอยู่ในเถียงไอ้แขกน่ะ หมุนก็หมุนอยู่เรื่อยๆ
หมู่อยู่หั่นบ่กล้ามาเอาอันนั้น
หมู่เข้าไป โอ้โห ข้อยว่า
แม่น
อันนี้อะโลเรียกว่า
แล้วก็ได้บัดรับล้างห้าบัดไปหาเบิ่งนำเขาได้ว่าเห็นตัวเองบ่หั่นเด้
โอ้ แม่นติ
เออ
อ่ะติ
เอา อันมื้อนั่นเด้
แต่ก็ยังอยากเบิ่งตัวเองอยู่ มีพี่น้องคนย้านกล้องเนาะ
แต่อยากเบิ่งตัวเอง
แต่ว่าอยากเบิ่งตัวเองอะ
เบิ่งแล้วก็ว่าแล้วบัดนี้เบิ่งแล้วก็ว่าตัวเองมา
เบิ่งว่าหมู่สิถ่ายตัวเองเข้ากล้องได้บ่ จังซี่นะ
มันเป็นแบบใดหั้นนะเนาะ ประมาณว่าเนาะ
เจอในตลาดก็เอาอยู่จังซี่พี่น้อง ในตลาดนะ โอ้ย เราย้านนะ
เป็นหยังจังฮู้ว่าเราอยากเบิ่งตัวเอง เราเว้าให้ฟัง
แม่นบ่
เออ มึงจะถ่ายกูได ไปพ้อน้ำตาเฮ็ดหั่นเด้ บ่ได้ถ่าย มึงเทื่อข้อยก็ใส่กล้องใส่อยู่หั่นเด้ ข้อยปากข้อยเว้าว่าบ่ได้ถ่ายหั่นนะ บัดทีนี้แล้วว่า อย่าบอกว่าบ่ถ่าย กูเห็นกูอยู่ในหั่น ในโทรศัพท์เจ้ามึงน่ะ ลาวว่า
โอ้ เฮาอยากฮู้ว่าลาวย้านกล้องเพราะหยังหั่นนะ
เออ บ่เคยเอาอยู่แต่ป่าเออ
เออ เราคนป่า
มันไปใช้มินิตี้ เพราะนั้นมันก็ห้างซื่อ
แล้วเราก็โตคนเดียว เราก็บ่ได้สัง
คำนึงแล้วสิเข้ามาในบัตรกันบ้าน
บ่มีลูกมีผัว
ลูกก็มี ลูกเราก็ไป ก็ไปอยู่นำเมียนำผัว เขาก็อยู่ผู้เดียว
คนผู้เดียว ลูกก็จะอยู่นำบ่ได้เนาะ
ยังก็บ่ถึงใจ เขาบ่ได้
คนบ่ได้
มักขาดสังคม
ยังมีอยู่เนาะ สมัยนี้ สมัยนี้มัน
เป็นปัจจุบัน
ผัวเราตาย ผัวเรา
เว้าง่ายๆ สมัยนี้มันเป็นสมัยที่แบบเปิดกว้างทุกอย่างล่ะ บ่มีไผสิบ่ฮู้จักอิหยัง เด็กน้อยเกิดมาก็ยังเล่นโทรศัพท์เลยเนาะ
แต่ละมื้อใช้เงินสบาย
แสดงว่า
ป่าหากิน
แสดงว่าโทรศัพท์เราก็บ่มี
เนาะ แหมผู้เนาะ ผู้ต้น
หาลูกหาหลานเนาะ อันนี้
2025 ล่ะ 2026 ล่ะ ปี 2026 ล่ะ
เขาก็ได้กระยาแล้วอยาก 3,000 กว่า
คอยบ่ได้สนเนาะ
โคตรเอาเลยบอกว่าลี
ก็บอกว่าถ่ายก็สิเป็นอีหยัง มันบ่ได้เสียหายอีหยัง
มันเขาบ่ได้ย้อนมาอีกเป็นวันนะ
เอามื้อนี้คนหลายกว่าเมื่อวานหลาย
เขาว่าบ่ ก็ว่ามันคือเอาแท้ เอาแฮงแฮงได้พี่น้อง
เวลาขนาดเก่าถ้าเบิ่งโลด
ขนาดว่ามันบ่แดดปานใดนี่ก็ความเอานะ
แล้วก็ว่า โอ้ย จะเพิ่นไปเที่ยวงานบุญเฮือนหิน บ่อันนั้น
จะบ่ได้ไปบ่
คนก็คือกะล่องกะแล่งอยู่ บ่เห็นสิกะถ่าย
คนบ่หลาย
แต่ละปีมันบ่ได้คึกคืนนะ
เฮือนหินมันบ่คึกคืน
เก็บค่านี่ก็ 30 มันค่าอันเข้าไปนี่หั่นก็ 30 30 พัน
บ่ไกล
ขนาดว่าเก็บค่าปี้รถก็สองด้านนะ ด้านละ 30 30 บัตรค่าเขาขายของเงินสิบ่เท่าใดบ่
เม็ดละ
แพง เม็ดละเป็นล้าน
ข้อยก็เคยไปขายอะ เจ้าเมือง
งานจะไปประมูลแล้ว แย่มันขึ้นเสียบอลเด้ เห็นงานนมัสการ
เมื่อคืนนี่เบิ่งหมอลำเรื่องครับ วงดนตรีมีคนอยู่บ่ได้ฝนตก
วงดนตรีก็ยกเลิก มันเละ ตอนนี้แฮง
แสดงว่าเบิดมื้อนี้แม่นบ่ เขาจัดงาน
มื้อสุดท้ายบ่
มื้อสุดท้าย
หรือว่ามื้อเริ่มบ่
มันวิดแล้วบ่
ข้อยบ่ได้ฮู้จักจ้ะ ข้อยเห็นคือเจ้าเมื่อวานนี่แล้วข้อยจะฮู้นะ
เนาะ มันฮอดบ่ได้ยินข่าวว่ามีตังเทื่อข้อย เฮาก็ได้ยินกินอยู่
ข้อยเห็นในคลิปคือเจ้าว่านี่ข้อยจะ เออ
ข้อยก็คันบ่เมือบ้านก็บ่ฮู้ดอกเขาว่า เขาชวนว่าไปวงดนตรี โอ้ย มื้อนี้คือกินบ่อยากหมดบ้านเมืองเลย
แม่ มันเผ็ดหมากพริก เออ เออ
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะพี่น้อง
ที่แรกว่าสิพากันไปขุดจิหล่อ บัดเพิ่นไปว่าสิมาพี่น้องเอ้ย แล้วสิบ่ได้ไปจ้ะ ตัวนี้คือกันมันฮ้อน
อ่ะ พักผ่อน
สวัสดีเด้อ
สบายดีจ้าพี่น้อง ป้าบัวกับพักผ่อนมื้อนี้
อาการเป็นยังไงพักผ่อนๆ
อาการปวดหัวตึ๊บ
ปวดหัวตึ๊บๆ
โอ้โห